มาแล้วครับขบวน 557 นะ ผ่านหนองบัวลายมาตั้งแต่9โมง21นาทีนะ ก็มาถึงตรงนี้ประมาณ 10โมง8-9นาทีนะครับ ก็วิ่งราวๆ40กว่านาทีนะฮะหนองบัวลายบ้านไผ่นะครับ วันนี้ก็มา ช้านะครับขบวน 557 ไม่รู้ว่าได้ QSY หมายเลขอะไรนะครับ QSY 5239 นะครับ 557 วันนี้นะครับ แดดร้อนมากนะครับแต่โชคดีมันลมพัดนะฮะ <laughs> แดดช่วง 10 โมงโอ้โหร้อนมาก